สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สำหรับ ชั่วโมงนี้นะครับคลาสนี้ ก็ถือว่าเป็น รอบที่2สำหรับการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิดนะฮะ สำหรับรายวิชาของครูนะครับวิชาหน้าที่พลเมืองของ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับซึ่งเราเจอกันในรูปแบบออนไลน์เป็นครั้งที่2นะครับ และสัปดาห์นี้ ก็เป็นสัปดาห์ที่4ของการเปิดภาคเรียนที่2นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสัปดาห์แรกของการเรียนออนไลน์ในภาคเรียนที่2นะครับ สำหรับรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากนักเรียนทุกคนไว้ก็คือในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรนะครับ ในการที่จะเข้ามาดู เข้ามาเรียนนะครับในออนไลน์นี่คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักเรียน ได้อะไร นะครับได้ความรู้ ในช่วงเวลาที่มัน เกิดวิกฤตการณ์ของการ แพร่ระบาดของ โรคโควิด เช่นในปัจจุบันนะฮะ สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับเราทบทวนกันก่อนเลย สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับครูพูดถึงในเรื่องของ ลำดับกฎหมาย ในประเทศไทยใช่ไหมฮะว่ามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พระราชกฤษฎีกาพระราชกำหนดกฎกระทรวงระเบียบเทศบัญญัติต่างๆนะครับ อันนั้นก็คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็สัปดาห์เมื่อกี้นะครับครั้งล่าสุดเป็นเรื่องของ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ นะครับ โดยฝ่ายนิติบัญญัติเป็นกระบวนการในการตรากฎหมายหรือตราร่างพระราชบัญญัติในรูปแบบต่างๆว่ามันจะมีอะไรยังไงมีกี่วาระนะครับอันนี้ก็ฝากนักเรียนทบทวนความรู้เดิมด้วยอย่าลืมอย่าหายอย่าเลือนนะครับสำคัญมาก สำหรับวันนี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องของสถานภาพนะครับบทบาทสิทธิ เสรีภาพหน้าที่นะครับสิ่งเหล่านี้ในฐานะที่นักเรียนเองนั้นเป็นพลเมืองดีตามวิถีของประชาธิปไตยเราจะมารู้กันว่าสถานภาพมันคืออะไรบทบาทคืออะไรสิทธิคืออะไรเสรีภาพคืออะไรหน้าที่คืออะไรนะครับในฐานะที่เรานั้นเป็นพลเมืองดี ตามวิถีของประชาธิปไตยนะครับ โอเคนะครับ เรื่องของสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพหน้าที่นะครับ ในฐานะที่เราเองนั้นเป็นพลเมืองดีของประชาธิปไตยนะครับ ในวิถีของประชาธิปไตย ซึ่งในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน นักเรียนต้องคำนึงถึงสถานภาพถูกไหมครับคำนึงถึงบทบาทถึงสิทธิถึงหน้าที่ของตนเองนะครับ เพราะการที่เรารู้สิ่งเรื่องเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นบทบาทสิทธิหน้าที่นะครับ สิ่งเหล่านี้ ถือเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ของการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีของประชาธิปไตยนะครับ อันนี้นี่ เป็นไปเลยคือหัวใจสำคัญนะครับ และเป็นแนวทางอะไรครับ แนวทางให้เรานั้นปฏิบัติสิ่งต่างๆ ทั้งต่อตนเอง ทั้งต่อผู้อื่นได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมอันนี้สำคัญมากต้องถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเราสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องทั้งต่อตนเองและต่อคนอื่นๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เองนะครับ มันจะส่งผลให้สังคมส่วนรวมมีความสงบสุข มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงการอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขสันติสุขนะครับ มันก็ส่งผลให้ประเทศของเรามีความมั่นคงและพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนะ ถูกไหมครับทีนี้ เรามารู้ความหมายและความสำคัญ ของสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพ รวมถึงหน้าที่ของประชาชนชาวไทยนะครับ คำแรกเลยก็คือคำว่า สถานภาพ สถานภาพคืออะไรครับ สถานภาพก็คือตำแหน่งทางสังคมที่บุคคลหนึ่งได้รับจากสมาชิกของสังคมนั้นๆที่เราอาศัยอยู่ ซึ่งสถานภาพนี้ แบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน ก็คือสถานภาพที่มีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดครับ เช่น สถานภาพของเพศชาย เพศหญิง นะครับ สถานภาพ คุณพ่อ คุณแม่ ลูก หลาน และอื่นๆ รวมถึงสถานภาพที่เรียกว่าคนไทยเหล่านี้เป็นต้นนะครับ และสถานภาพอย่างที่สองนะครับ ประเภทที่สอง สถานภาพที่ได้มาด้วยการใช้ความรู้ความสามารถของบุคคล อันนี้ไม่ได้ติดตัวมาแต่กำเนิด แต่เป็นการใช้ความรู้ความสามารถ แล้วเราได้สถานภาพเหล่านั้นมา เช่น ครู คุณครู ก่อนที่ครูจะมาได้เป็นคุณครูนะครับ คุณครูก็ต้องเล่าเรียนนะครับ สอบแข่งขันนะครับ โดยใช้ความรู้ความสามารถจึงจะสามารถเป็นครูได้ นักเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนต้องเข้าอยู่ในระบบของสถานศึกษา ต้องมาอยู่ในโรงเรียน มาเรียนกับคุณครู มีคุณครู มีนักเรียน นักเรียนจึงจะได้สถานภาพที่เรียกว่านักเรียนนะครับ หรือสถานภาพอื่นเช่น แพทย์ หมอ พยาบาล ทหาร ตำรวจ เหล่านี้ก็ได้มาจากความรู้ความสามารถนะครับ โอเค นี่คือคำว่าสถานภาพ คำที่สอง บทบาทครับ บทบาทมันคืออะไร บทบาทคือการปฏิบัติตน ตามสถานภาพของตัวเองนะครับ ซึ่งในแต่ละคนก็มี บทบาทที่คล้ายคลึงหรือแตกต่างกันไปนะครับ ทั้งในตัวบุคคลหนึ่งอาจจะมีบทบาทได้หลายบทบาท เช่น ดำรงเดช มีลูกหนึ่งคน ดำรงเดชมีสถานภาพเป็น คุณพ่อ และมีบทบาทในการ เลี้ยงดูลูกๆนะครับ รวมถึงการให้ความรัก การให้ความอบอุ่น และการให้การศึกษา อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี นี่คือ บทบาทของดำรงเดชนะครับ ในขณะเดียวกันในฐานะที่ดำรงเดช เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ดำรงเดช ก็มีบทบาท ในทางสังคมคือการเป็นพลเมืองที่ดี เช่น ดำรงเดชต้องมีบทบาทในเรื่องของ ความหวงแหนในชาติ ในศาสนา และในสถาบันของพระมหากษัตริย์นะครับ รวมถึงดำรงเดชต้องปฏิบัติตามกฎกติกาของบ้านเมืองอย่างเคร่งครัด นี่คือความหมายของคำว่าบทบาทนะครับ อันต่อไป สิทธิ สิทธิคืออะไร สิทธิหมายถึงประโยชน์ ของบุคคลนะครับ ที่กฎหมาย ให้การรับรองสำคัญที่นี่นะครับ กฎหมายให้การรับรอง และให้ความ คุ้มครองนะครับ เช่น บุคคลที่มีสัญชาติไทย นะครับ ก็คือปวงชนชาวไทยที่ เกิดในประเทศไทย อยู่ในประเทศไทย มีสัญชาติไทย มีสิทธิได้รับการส่งเสริม สนับสนุน รวมถึงได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐนะครับ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เช่น สิทธิ ที่จะได้รับการบริการสาธารณสุข และสวัสดิการจากรัฐ สิทธิในการ ที่จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร เหตุการณ์บ้านเมือง หรือข่าวสารที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อ ตนเองนะครับ และสิทธิในกระบวนการของความยุติธรรมเป็นต้น นี่คือความหมายของคำว่าสิทธิครับ ต่อไปครับ เสรีภาพสำคัญมาก เสรีภาพคืออะไร นะครับ เสรีภาพ คือความมีอิสระในการกระทำของบุคคลที่อยู่ในขอบเขตนี้ครับ Keyword ขีดเส้นใต้เลยอยู่ในขอบเขตของ กฎหมาย ไม่ใช่เสรีภาพที่แปลว่าอิสระ ฉันจะทำตามอะไรก็ได้ ทำตามใจตัวเองไม่ใช่นะครับ เสรีภาพหมายความว่า เป็นอิสระที่จะกระทำอยู่ใน ขอบเขตของกฎหมายเช่น เสรีภาพในการพูด เสรีภาพในการเขียน เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น นะครับเหล่านี้ ซึ่งสิทธิเสรีภาพนี้เป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญให้การรับรอง ให้การคุ้มครองไว้อย่างหลากหลายนะครับตราบเท่าที่สิทธินั้นจะไม่ละเมิดเสรีภาพของผู้อื่น หรือไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของประชาชนนะครับ รวมทั้งสิทธิหรือเสรีภาพนะครับเสรีภาพต้องไม่กระทบความมั่นคงของรัฐ และกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของรัฐของประเทศ โอเคเข้าใจนะครับ ต่อไปหน้าที่ สำคัญ หน้าที่หมายถึงอะไร หน้าที่เป็นภาวะครับ ภาระ หรือความรับผิดชอบของบุคคล ที่จะต้องปฏิบัติตามสถานะของแต่ละคนเช่นหน้าที่ของบิดาที่มีต่อบุตรหน้าที่ของ ชนชาวไทยที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเช่น บุคคล มีหน้าที่ในการเสียภาษีเพื่อบำรุงประเทศชาติหรือ ชายไทยนะครับ ทุกคนมีหน้าที่ในการเกณฑ์ทหาร บุคคลมีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นะครับและก็บุคคลมีหน้าที่ ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับและมีหน้าที่ในการพิทักษ์ปกป้อง และมีหน้าที่ในการร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาติเหล่านี้ นะครับนี่คือความหมาย ของ สถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพหน้าที่ ในฐานะที่ นักเรียนนั้นเป็นพลเมือง ตามวิถีของ ประชาธิปไตยนะครับ โอเคสำหรับสัปดาห์ที่ 4 ครูก็ขอจบเนื้อหาสาระไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนมีข้อสงสัยอยากที่จะถามคุณครูหรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหน หรืออยากที่จะแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันร่วมกันนักเรียนสามารถคอมเมนต์หรือแสดงความเห็นได้ ใต้ คลิปนี้แล้วคุณครูก็จะเข้ามาตอบนะครับ โอเค เมื่อจบเนื้อหาแล้ว ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ ง่ายๆ2ข้อนะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนี้ลงในสมุดจดบันทึก นะครับ คำชี้แจงคือให้เรียนอ่านข้อความดังต่อไปนี้ แล้วก็ตอบคำถาม นะครับ ข้อแรก สถานการณ์แรกข้อความแรกนะครับ เมื่อถึงวันสงกรานต์ข้าวฟ่างจะไปสรงน้ำพระ และรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ สิ่งที่เรียนต้องตอบคุณครูก็คือ การปฏิบัติตนของข้าวฟ่างนั้น ถือเป็นพลเมืองดี หรือไม่อย่างไรอธิบายมาครับ และก็ข้าวฟ่างปฏิบัติตนตามบทบาทของตนเองหรือไม่อย่างไรนักเรียนอธิบายมานะครับ ดูให้ดีนะครับคำถาม หนึ่งคำถาม นักเรียนต้องตอบคุณครูมากี่ อย่าง โอเค อีกหนึ่งสถานการณ์นะครับณภัทรนะครับ ตั้งใจเรียนและเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ เนี่ยเหตุการณ์นี้ การปฏิบัติตนของณภัทรถือได้ว่าเป็นพลเมืองดีหรือไม่อย่างไรนะครับสองคำถามในหนึ่งข้อนะ แล้วก็ณภัทรปฏิบัติตนตามหน้าที่ของตนเองหรือไม่อย่างไร นี่ครับ ตอบคุณครูมา นี่คือแบบฝึกหัด ของสัปดาห์ที่ 4 โอเคนะ ฝากนักเรียนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในชั่วโมงของหน้าที่พลเมือง ที่เรียนกับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใน ชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ